นี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะ วันนี้ผมมาในพื้นที่ของเกาะลันตาแล้วก็มาอยู่ที่บ้านดินของเกาะลันตาที่นี่ครับอยู่กับเจ้าของกำลังทำงานอยู่เลยทั้งสองคนเลยนะฮะอยู่กันทั้งสองคนเลย
ค่ะ
แนะนำเอาวางก่อนไหมฮะ
ได้ได้ได้
ครับเอาแบบสบายๆกันแนะนำตัวนิดนึงครับ
ขอโทษ ค่ะ ก็ชื่ออังเกอร์ค่ะคนไทยก็ชอบเรียกว่าอังค่ะ
คุณอังนะฮะ
ค่ะ
คุณอังเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่ง
สัญชาติ
ฮอลแลนด์ค่ะเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ฮอลแลนด์นะฮะเนเธอร์แลนด์แต่พูดไทยชัดมากเลย
ขอบคุณค่ะหนูพยายามเต็มที่ค่ะ
ครับวันนี้ก็คือมีโอกาสได้มาที่นี่บ้านดินเราคุยกันนอกรอบเมื่อกี้
ค่ะ
เยอะเลย
ค่ะ
ทำไมถึงแน่นอนคำถามแรกคนต้องถามว่าทำไมถึงอยากมามีบ้านดินและบ้านดินมันดียังไง
อ๋อ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ อันดับแรกก็ที่บ้านไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ
เออครับ
ก็อยากจะทำในเรื่องแบบนี้ก็เลยมาทำกันที่ภาคใต้ของประเทศไทยเพราะว่าไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่
อืม
ก็มาทำที่นี่
ครับ
ค่ะ
ท่ามกลางกระแสที่อิฐหินดินปูนและโครงสร้างเป็นเหล็ก เป็นแท่งๆอยู่กันเป็นกล่องๆ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ ในส่วนคุณอังกำลังบอกว่าเราสามารถมีบ้านได้
ใช่ สร้างเองได
ได้น้ำมือของเราเอง้เราได้
ใช่คือเราถูกสอนมาว่า บ้านนี้มันต้องซื้อเราต้องเป็นผู้บริโภคเราทำเองไม่ได้ในไม่ใช่แค่ในเรื่องบ้าน
<laughs> ใช่ ครับ
ที่อยู่อาศัยนะคะมันทุกเรื่องอะค่ะในชีวิต
อืม
ก็เหมือนที่พี่โจเขาสอนด้วยก็จริงๆแล้วเราทำเองได้และ
ทำไมนกหนูมันยังมีรูมีรังได้
มีรังได้แล้วทำไมคนเรามีความสามารถน่า
ครับ
ชอบคิดว่าเรามีความสามารถมากกว่านะ
เออ
ก็เลยน่าจะต้องทำได้และทำได้จริง
เออ
เพราะว่าเราก็แค่ไปได้อยู่กับเขาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าก็มาทำได้ก็มันก็ไม่ได้
ครับ
perfect ร้อยเต็ม100%หรอกแต่ว่าคือเราอยู่มาได้ตั้งหลายปีแล้วแล้วก็
อืม ครับ
อยู่มีความสุขดีค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นเป็นคนจนแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเศรษฐี <laughs> มีที่ดินมีบ้านเป็นของตัวเองอ้าวสบายมากเลยค่ะ
เออ มีบ้านของตัวเอง อืมแล้วบ้านนี้ก็ไม่ต้องจ้างใคร
ค่ะ
เราทำเอง
ทำเองแล้วก็มีคนที่อยากรู้อยากเห็นอยากด้วยก็มาอาสามาช่วยมาเรียนรู้ทำด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ยังสามารถที่จะคือเปิดในส่วนของการเวิร์กช็อปด้วย
มีค่ะพยายามจะเอาความรู้เนี้ยแบ่งให้กับทุกคนที่อยากจะรู้อ่ะก็เลยใช้โอกาสแบบชีวิตของเราเป็นตัวอย่างก็ให้แบ่งกับคนอื่นด้วยอย่างนี้ใช่
ครับ เออ คือถ้าเกิดเขามีที่อยู่ก็คุณอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อบ้านและเข้าระบบไฟแนนซ์ของทางแบงก์อะไรต่างๆซึ่งมันผูกชีวิตให้เราต้องเร่งทำงานเร่งทำงานเร่งทำงานเพื่อที่ได้บ้านหลังนี้
ใช่ ใช่ไม่จำเป็นค่ะ อืม ก็ได้บ้านหลังใหญ่โตแต่ไม่ค่อยได้อยู่อะค่ะคุณผู้ชม
ครับ
<laughs> อันนั้นคือเสียดายมาก
เอ
<laughs> ก็เลยไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะ
อ อืมแล้วสำหรับหลายๆคนที่อยากจะมีวิถีชีวิตอย่างนี้แน่นอนแล้วมันอาจจะไม่ได้มาแล้วมันง่ายแล้วทีเดียวเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยสำคัญแต่ว่าเราก็ต้องเปิดใจก่อนคำถามที่หลายๆคนผมเชื่อว่าถ้าเกิดในเชิงของบ้านใช่ไหมฮะบ้านอิฐดินปูนเขาต้องบอกโอ้แล้วดินมันจะอยู่ยังไงอะคุณอัง
อืม อืม ใช่ ค่ะ ใช่
เดี๋ยวฝนตกมาดินละลายแล้วอย่างเงี้ยเราจะบอกเขายังไงฮะ
ใช่ใช่ ก็บางครั้งก็มีคนแบบว่าเป็นคน ชาวเมืองอะนะเราชอบเรียกว่าชาวเมือง
ชาวเมือง
เขาจะมาอยู่ด้วยแล้วบางทีสำหรับเขานี่ก็ลำบากจริงๆเพราะว่าเขาไม่ชินอยู่กับธรรมชาติอยู่ใกล้ชิดอย่างนี้แล้วก็
อืม
อะไรๆมันไม่สะดวกเหมือนที่บ้านใช่ไหมขับรถออกไปแล้วก็หาอะไรกินอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ที่นี่ก็ต้องหาฟืนจุดไฟทำกับข้าวอย่างนี้ก็
อืม อ๋อ
บางทีสำหรับเขามันก็ช็อกนิดนึง แต่ว่าพูดได้ ว่ามีทั้งหลายหลายคนแบบนี้ที่มาและบางทีเขาอาจจะตอนที่เขาอยู่นะอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่พอเขาจะกลับแล้วอะตอนนี้แหละที่เขาได้มาสำนึกว่าเฮ้ยแค่อาทิตย์เดียวทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม มันเปลี่ยนความคิด
เปลี่ยนความคิดไม่ได้หมายความว่าเขาก็จะเอาอพยพย้ายไปอยู่ในป่าทั้งหมดเลยทุกคนไม่ใช่เขาก็คงชอบอยู่ในเมืองนั่นแหละแต่ว่า
ไม่ใช่ อืม
ชีวิตและความคิดเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไป
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเรามันได้ความนิ่งของธรรมชาติ
อืมเขาไม่เคยเห็นความแตกต่างชีวิตคนที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติแล้วก็อยู่แบบนี้ถ้าว่าเราได้กินได้อยู่ได้อะไรมันต้องใช้อะไรบ้าง
อืม ครับ
ถ้าว่าใช้ชีวิตแบบนี้มันจะเห็นได้ชัดเจนว่าเราใช้อะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้มันมา
อืม คือเราอยากจะมีเชื้อเพลิงเราก็ต้องเข้าป่าแล้วเราไม่ได้ไปตัดต้นไม้ใหญ่ๆเราก็เอาเศษไม้
อืมเศษไม้มาเก็บใช่
มาทำเป็นฟืนใช่ไหมฮะ
ก็มันจะโดยตรงมากกว่าแล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็นับถือสิ่งที่เรามีไว้ที่เราได้กินได้ใช้อะนับถือมากกว่ามีความสุขกับมันมากกว่า
ครับ
ถ้าเรามีแต่ทำงานหาเงินแล้วก็เอาเงินมาซื้อ
ซื้อความสุข
ใช่ทีนี้มันจะเป็นชั่วคราวมากก็เลยมันเป็นความสุขที่แป๊บเดียวมันก็หายไป
อืม ก็คือต้องปั่นตัวเองเร่งงานเพื่อได้เงินแล้วก็มาซื้อความสุข
ค่ะแล้วก็มันจะมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากตรงนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้บริโภคใช่ไหม
ครับ
ไอสิ่งที่เราเข้าไปซื้ออะในเรายกตัวอย่างอะเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคนชอบมาก
ครับ
<laughs> รวมเราด้วยแหละ
ร้านสะดวกซื้อ
<laughs> แต่ว่าพอเราเข้าไปเราก็เลือกที่จะซื้อโคคาโคล่าสมมตินะเราไม่รู้ว่ามันผลิตขึ้นมาที่ไหน
อ่าฮะ อ่า
มันไปสร้างมลพิษที่ไหนให้ใครทำให้ใครยังไงมันมีที่ไปที่มาอย่างไงคือผู้บริโภคกับสิ่งที่เราบริโภคนี่มันห่างมาก
อืม อ่า
แล้วมันทำให้เราไม่มีความรับผิดชอบต่อการต่อธรรมชาติต่อคนอื่นต่อเราเองด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยก็ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ทำให้ภาพรวมเนี่ย
ครับ อืม
คนมันจะได้เข้าใจและทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืมเพราะว่าบางครั้งที่มาของโคคาโคล่าเนี่ยมาที่ไหนเราก็ไม่รู้กระบวนการการผลิตเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
อืม
คือเราบริโภคอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่เราอยู่ในธรรมชาติเราจะไปหาอะไรมาสักอย่างมาแกงมาอะไรเนี่ยเรารู้ว่ามาจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ทีนี้ก็แบบเอโรงงานโคคาโคล่ามันไปทำให้น้ำเสียตรงไหนก็ไม่รู้แต่สมมุติว่าเรากินอะไรตรงนี้แล้วเราเอาอึไปทิ้งในคลองที่เราจะต้องมาซักผ้าข้างๆนั้น
อ๋อ ครับ
เราจะต้องรับผิดชอบถูกไหม
ใช่ใช่
ก็แบบนี้แหละคือมันยกตัวอย่าง
อืม
ง่ายๆตลกตลกแต่ว่ามันจะ
แต่ว่าหลายๆคนก็คือค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วคุณก็จะเห็นเองใช่ไหมฮะว่าต้นทางมาจากไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วรวมถึงอย่างคุณอังก็ใช้ชีวิตแบบ คล้ายๆบางคนบอกเป็นชีวจิตเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอาหารข้าวอย่างนี้ด้วยไหมฮะหรือว่าอย่าง
อ๋อพยายามพยายามที่จะคือข้าวต้องพยายามปลูกแล้วนะแต่ต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ คนฮอลแลนด์คงไม่เก่งเรื่องข้าวนี่นะ
<laughs>
แต่ว่าก็มีเรื่องอาหารนี่ก็จะทำเป็นแนว permaculture นะคะคือแบบว่าเหมือนเป็น
อืม
food forest เขาเรียกมันจะปลูกอาหารเสริมก็รอบบ้านแล้วก็ไอ้ผักน้ำเนี่ยสมมตินะนี่นะ
เออเออเออ
กินได้หลังบ้านเนี่ยวัชพืชคนอื่นมองว่าวัชพืชแต่มันเป็นออมเซฟเรา
ออมแซบเลย
ออมแซบก็ผัดกินเหมือนผักบุ้งเลยอร่อยมากไม่ต้องยุ่งด้วยนะมันขึ้นเอง
เออ นะ เออโอ้โห
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฮะมาที่นี่อ่ะท่านอันหนึ่งที่ผมสะดุดเมื่อสักครู่ถามสามีของคุณอ่างว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับผมไปเรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าห้องน้ำนี่คือธรรมชาติจริงๆนี่คือธรรมชาตินี่คือเหมือนสบายๆอ่ะเมื่อก่อนเลยอ่ะคุณทำยังผมว่าดีอ่ะเป็นระบบการกลั่นกรองไม่ต้องมีถังเก็บอะไรมากมาย
ค่ะ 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 ค่ะคือรับผิดชอบเองของเสียของเราต้องรับผิดชอบเองแต่จริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ มันได้ธรรมะด้วยนะ
ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยว่าคุณไม่เห็นต้องไปรังเกียจเลยก็ของคุณอ่ะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็เอามาใช้ในสวนน่ะทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะใช่
เออเป็นปุ๋ยอีก เออ โอ้นี่คือวิถีจริงๆนะอยู่แบบสบาย
ก็ถ้าว่าทำเป็น small scale ก็คือคนไม่เยอะชุมชนมันเล็กมันรับผิดชอบเองได้ถ้าเกิดว่าในเมืองเราอยู่คนกันเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องมี
ๆครับ อื ม
คนละระบบกันแต่ว่าที่นี่ก็ทำกันได้ง่ายๆรับผิดชอบเองน้ำทิ้งก็เหมือนกัน
ครับ
ขุดหลุมปลูกต้นกล้วยรอบๆต้นกล้วยเป็นกองอ่ะมันกินน้ำเยอะมันก็ทำให้พวกสบู่หรืออะไรที่เราใช้กันเคมีมันไม่กระจายอยู่ในสวนก็รับผิดชอบเอง
มันกรองใช่ นี่ก็คือระบบการกลั่นกรองของธรรมชาติ
อืม
เราใช้ธรรมชาติกรองและเราก็รับผิดชอบกับตัวเราใช่ไหมฮะเราใช้อะไรผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
สบู่วันหนึ่งอย่างพี่โจนเนี่ยทำหลายอย่างของตัวเอง
ใช่ใช่
สบู่ทำเองใช้เอง
ใช่ใช่เราก็วางว่าจะได้ทำตามรูปแบบของเขาตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าใช่ก็คือไอเดียแบบนั้นดีมากเพราะว่าในสวนมันมีของที่จะเอามาใช้ทำสบู่ทำอะไรได้
สมุนไพร ใช่ไหม เพราะเคมีมันก็คือการกลั่นจากธรรมชาตินะแล้วก็ในอัตราความเข้มที่สูงแต่มันมีผลกระทบเยอะใช่ไหมฮะแต่นี่เราใช้เพียวๆเป็นธรรมชาติเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ผมว่าสวยกว่านะ
สวยกว่าเนาะเออไม่น่ากลัวด้วย <laughs> ใช่
เอ อ ไม่น่ากลัวแล้วเรารู้ไง ว่าผลิตจากอะไร
ใช่
มีบางอันบางอย่างเราดูต้องมีวัตถุกันเสียบ้างอะไรต่างๆบ้างนะ
ใช่ใช่
แชมพูที่ใช้มีสารอะไรต่างๆเยอะแยะ
อืม
นี่เราใช้อัญชันก็เอามาทำให้ผมขึ้นดกดำได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อได้ด้วยได้สิ่งที่ดีจริงๆแล้วมีประโยชน์มากกว่าใช่
เอ อ เปลือกมังคุด ใช่ไหมเปลือกมังคุดฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าเราธรรมชาตินี่มันสวยงาม
เออไอเดียดีนะเออ
เออแล้วก็อย่างพี่โจนก็ยังบอกว่า ผมจำได้ว่าพี่โจนจันไดเคยบอกว่า ไอ้ความเป็นศักยภาพของมนุษย์อะประสิทธิภาพของคนเราเนี่ย มันลดน้อยลงเพราะเราพึ่งพาทุกอย่างข้างนอก
อืมใช่
แม้กระทั่งดินเรายังย่ำไม่เป็นต้นไม้เราเข้าป่าเรายังทำไม่ได้เลย
อืม
เนี่ยผมว่าเป็นข้อสำคัญนะคุณอังว่าไหม
ใช่ใช่ก็ทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่มี power เราไม่มีอะไรอยู่กับเรามันเหมือนก็ยกตัวอย่างในวิธีการคิดของคนพุทธนะ
ครับ
ก็สมมุติว่าถ้าเราไปเอาทุกอย่างนอกจากตัวเราแล้วก็บอกว่าคนนี้ทำอย่างนี้คนนั้นทำอย่างงู้นเลยอันนี้มันก็แย่แล้วก็นั่นก็ไม่ดีแล้วฝนก็กระตกอย่างนี้ก็คือทุกอย่างมันอยู่นอกตัวเรา
อ่า
แต่ถ้าเรามาหันมามองข้างในแล้วเราบอกว่าอ้าวฝนตกอยู่แล้วและเรื่องธรรมชาติเรายอมรับมันได้ไหมเรามาดูที่จิตใจของเราแล้วก็มาปรับได้คือมันจะแย่นิดนึงที่ว่าเราต้องรับผิดชอบเอง
ครับ อืม
แต่ว่ามันจะทำให้เรามี power มีกำลังเพราะว่า ทุกอย่างอยู่ในมือเราเองแทนที่จะอยู่ข้างนอกแล้วกับเรื่องแบบว่าวัตถุในโลกนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มีความรู้พึ่งตัวเองไม่ได้พึ่งอย่างอื่นพึ่งแต่เงินแล้วก็
ครับ
คนอื่นอย่างอื่นก็ไม่เหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรในมือเราเอง
อืม มันสายตรงกว่าคุณอังผมคิดอย่างนี้ไม่รู้ถูกป่ะนะคือสายตรงกว่าทุกวันนี้เราทำงานเพื่อได้เงินมาซื้อความสุขในขณะที่คุณอังกำลังบอกว่าอ้าวก็เรามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
มีเงินก็ได้แต่ฉันมีความสุขเลย
ค่ะ
ก็ทำความสุขเองดิ
ใช่ทำเองทำเองเออ
เออ โอนทางตรงกว่านะ
แต่ว่าคือไม่ว่าจะเลือกชีวิตแบบไหนก็คงไม่มีความสุขและรอยยิ้มทุกวันทุกเวลามันเป็นไปไม่ได้
ธรรมชาติคือสุขเศร้า
เออมันก็ต้องมีใช่ไหมคะแต่ว่าอังว่าก็ตั้งแต่ได้มาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ต้องขอบคุณคนไทยทุกคนประเทศไทยทั้งประเทศเลยที่ว่าอยู่ที่นี่แล้วได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขมากกว่าเดิมเยอะ
มีแหละ ครับ ท่านผู้ฟังครับผมเนี่ยถามคุณอังว่าเอ๊ะคุณอังครับแล้วการที่เรามาคือเราเป็นลูกผู้หญิงด้วยอ่ะของ Family ของครอบครัวเราที่ต่างประเทศที่ฮอลแลนด์อย่างเงี้ยครับแล้วเรามาอย่างเงี้ยแล้วเรามาวิถีแบบนี้ด้วยอะทางบ้านเขาไม่ห่วงไม่ว่าไม่ต่อต้านไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ ไม่ไม่ไม่ก็ ไม่รู้เขาแปลกหรือว่าอะไรแต่ว่าเขาภูมิใจด้วยซ้ำเขาดีใจเพราะว่าเขาเห็นเราด้วยแต่ก่อนน่ะสุขภาพไม่ดี
เออ โอ้
ไปหาหมอที่ฮอลแลนด์แล้วเขาบอกว่าจะนั่งรถเข็นอนาคตเราจะนั่งรถเข็นทำอะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่ คือสุขภาพไม่ดีเขาเรียกว่า chronic fatigue syndrome แต่ว่าอังว่ามันอยู่แต่ในจิตใจ เราคิดแบบว่าซึมเศร้ามันเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เข้ากับระบบชีวิตอะไรที่นู่นธรรมชาติก็ไม่ค่อยได้เจอแสงสว่างอะไรอย่างนี้ด้วยก็ทุกอย่างมันรวมกันหมดความกดดันเครียดอย่างนี้ก็มีเยอะตั้งแต่เด็กมันก็เลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
สุขภาพไม่ดีแล้วพอเราได้มาอยู่ที่นี่ก็ทุกคนเห็นความแตกต่างว่าเอ้ยอังกลายเป็นมีแรงมากไม่ได้นั่งรถเข็นซะหน่อยสร้างบ้านไปสามหลังแล้ว <laughs> คนตรงกันข้ามกันเลยใช่ไหม
อ๋อ โอ้โห เออ
ก็เลยทุกคนก็ยินดีเขาก็ได้มาเที่ยวที่นี่แล้วเขาก็ชอบมาเที่ยวด้วยแล้วก็
ว้าว
พอเขาเห็นแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนอยู่ด้วยใครเขาก็เลยหายห่วงแล้วไม่เป็นไร และภูมิใจด้วยซ้ำว่าเห็นว่าเออเข้าใจว่าทำไมอังถึงทำแบบนี้
อืม ครับ
ก็เลยดีแล้วเขาชอบมาเที่ยวทุกปีอะค่ะ
โอ้แล้วก็มาอยู่กับวิถีกับเราอย่างนี้เลย
มาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่น้องเขาชอบมาอยู่นี่ด้วยใช่ใช่
อืม นี่คือส่วนสำคัญนอกเหนือจากนั้นนะครับตรงนี้นอกจากจะเป็นบ้านพักอาศัยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้มีเวิร์กช็อปหลายๆส่วนด้วยตรงนี้คุณอังทำอะไรบ้างไงฮะ
ค่ะ ค่ะคือบ้านพักอาศัยนี่มันก็แค่เป็นพักคนในชุมชนนี่นะคะคือที่นี่ไม่ได้เน้นการทำธุรกิจแต่ว่าเน้นการทำชุมชนก็อยากให้คนมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ได้เรียนรู้ก็ในแนวเวิร์กช็อปหรือว่าในแนวแบบว่าอนาคตก็หวังว่าจะเปิดเป็นโรงเรียนอย่างเป็นทางการเลยค่ะก็สอนเด็กไปด้วยแล้วก็มันจะเป็น
ครับ อืม
alternative school คล้ายๆกับแนว Montessori Steiner อะไรอย่างนี้มันจะเป็นการเรียนรู้จากชีวิตจริงไม่ได้นั่ง ในห้องเรียนก็
ห้องเรียน
ต้องแบบว่าไม่ได้แยกเป็นคอร์สด้วยว่านี่ตอนนี้คิดเลขตอนนี้ภาษาตอนนี้ก็จะเป็นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมไม่ใช่เราก็จะเอาเป็นตัวอย่างสมมุติว่า
ครับ
โอเคตอนนี้เราไปปลูกข้าวกัน
อืม
ก็ทำยังไงถึงปลูกข้าวใช่ไหม
ครับ
ก็เตรียมดินเตรียมอะไรก็ว่าไปก็ปลูกข้าวก็ต้องคอยดูแล ต้อง ให้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยทำยังไงก็พอได้ผลิตผลแล้วก็ต้องเก็บผลิตผล
ไปเกี่ยวอีก
ไปเกี่ยวอีกก็ทำกันยังไงก็ไปเกี่ยวแล้วก็ต้องทำมันเป็นผลิตผลขึ้นมาก็ทำอะไรสักอย่างจากข้าวนี้ก็จะขายเป็นข้าวก็ต้อง
อ่า
สารมันขึ้นมาใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
แล้วก็ทำสบู่หรือว่าทำอะไรก็ว่าไปก็ต้องมีเรื่องทำแพคเกจจิ้งเรื่องการอะไรอย่างนี้จึงมีผลิตผล
ไปอ่า ครับ อืม อ๋อ คือคุณอังไม่บอกก็คือบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นวิชาคณิตวิทย์อะไรต่างนี่แหละแต่ก็คือเอาสักอันหนึ่งแค่ปลูกข้าวเนี่ยคุณได้หลายวิชาละ
ได้หลายวิชาก็ตั้งแต่การปลูกแล้วก็เก็บแล้วก็ทำผลิตผลแล้วก็
เคมี เออ
ขายด้วย
ได้การตลาดอีก
ก็ได้การตลาดอีก
<laughs> ได้หลายอย่าง
ก็ได้รู้ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ entrepreneur นะก็แบบว่ามีธุรกิจของตัวเอง
เออ ครับครับ
ก็อาจจะไม่ได้อยากทำในเรื่องของข้าวแต่เขาก็จะได้เข้าใจว่าเออการขายทำกันยังไงก็เราก็จะเปิดร้านเล็กๆที่ในชุมชนก็ได้ขายของแบบธรรมชาติแล้วก็เด็กก็ได้ไปเฝ้าร้านด้วยก็ได้รู้และทีนี้ก็ได้เรียน
เออ ครับครับ โอ้เยี่ยมเลย บัญชีอีก
เรื่องบัญชีเรื่องเลขเรื่องภาษาเพราะว่าต้องคุยกับลูกค้าด้วยถูกไหม
กับฝรั่งอีกอะไรก็อีกเออ
ได้ทุกอย่างแล้วไม่น่าเบื่อ
นี่เป็นการศึกษาในโลกปัจจุบันที่ควรค่าแก่การมีอยู่แล้วนะคือไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบของการเรียนวิทย์คณิตอะไรต่างๆคุณใช้ชีวิตจริงเรียนจากชีวิตจริงแล้วประยุกต์ยังไง
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ เออใช่ก็แล้วมันจะได้ลบทิ้งไอ้คำถามที่หนูถามตั้งแต่เด็กมาบ่อยมากกับแม่คุณแม่ว่าคุณแม่คะหนูต้องเรียนอย่างนี้ทำไมฉันเบื่อฉันไม่เข้าใจว่าฉันจะเรียนมันไปทำไม
ครับ เออ
อย่างเนี้ยรู้สึกอย่างนี้บ่อยมากท้อแท้กับการเข้าเรียนอย่างมากเลย
ครับ เรียนวิชาเลขมาสุดท้ายพอจบมาใช้เครื่องคิดเลข
นั่นใช่ก็เลยตอนนี้ก็ถ้าอ้างว่าถ้าจะได้ถ้าเด็กได้เรียนแบบนี้อะก็จะไม่มีคำถามแบบนี้เพราะว่าเขาเห็นและเขาเข้าใจแล้วและเขาก็โหได้ผลิตเงินมาด้วยและเขาก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าเรียนด้วย
ครับ แล้วเขาได้ใช้ความเป็นไปของเออของเขาเองอ่ะ
power เข้าใจค่าเรียนด้วยเขาเองไม่ต้องหวังพ่อแม่ไม่ต้องหวังใครแล้วจบแล้วไม่ต้องไปติดหนี้ใครนะ เรียนจบแล้วก็ได้เป็นนักธุรกิจของตัวเองถ้าอยากเป็นนะแล้วแต่คนนะ
เออ ครับ แต่ หลายคนก็บอกว่ามันไม่มีประกาศนียบัตรที่เขาแปะข้างฝากันอ่ะมันไม่มีการันตีอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
มันจำเป็นไหม
ก็มีสองอย่างหนึ่งเราทำให้มันเข้าระบบแบบนั้นได้
เอาทำได้นะฮะ
คือมีโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้วในเมืองไทยที่สามารถแบบว่ามี curriculum แล้วก็รัฐบาลก็รับรองแล้วก็พอทำได้แต่นอกเหนือนั้นอ้างว่าเองานที่มีการันตีนะที่คุณพูดสวยๆนี่ก็อังเข้าใจว่าการันตีก็จะเป็นเรื่องที่พร้อมที่สุดในโลก
อ๋อ ครับ <laughs> ครับครับครับ
เพราะว่าที่พ่อแม่ก็ชอบสอนเด็กว่าเฮ้ยคุณเรียนตั้งใจเรียนนะทำให้ดีนะจะได้เป็น
อืม
lawyer ทนายคุณจะได้เป็นหมอคุณจะได้เป็นอันนี้นั่นนู่นหรือว่าทำงานในธนาคารอะไรอย่างนี้แบบนี้แหละมั่นคง
อืม ครับ อืมในแบงก์ในแบงก์ในแบงก์เออ
แต่ว่าที่ผ่านมาประมาณ2 ปีเนี่ย
ครับ
ใครตกงานมากที่สุด
<laughs> ใช่นักศึกษาเด็กที่เรียนใน
<laughs> ไอ้พวกทนายอะไรตั้งหลายคนที่ทำงานในธนาคารเขาเจ๊งไปหมด
ครับ ชาวนาชาวนาตกงานไหม
ชาวนาก็ไม่
ชาวนามีข้าวกินนะแต่ขายข้าวได้ถูก
เออมีข้าวกิน <laughs> ใช่
แค่นั้นใช่ไหม
แค่นั้นแต่ก็เขาก็ยังปรับตัวได้
แต่เพราะว่าเขาไป ใช่ไหมเพราะเขามีต้นทุนคือมีอาหาร
อืม
มีภูมิคุ้มกันของตัวเอง
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือถ้าเกิด คนเราอ่ะโตมานะทำในสิ่งที่รักนี่ไม่เคยตกงานอังว่านะแต่ถ้าเราไปทำในสิ่งที่ได้เงินอ่ะเยอะๆอะ
อืม ครับ
ตกงานได้ง่าย
แล้วกระแสของน้องๆที่อาจจะอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อ20 30 40หรือคนหลายๆคนที่อยู่ในวัยเกษียณการที่จะก้าวข้ามบางจุดมาอยู่ตรงเนี้ยคุณอังมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคุณอังจะให้กำลังใจเขายังไงบ้างการก้าวข้ามอยากจะใช้ชีวิตอย่างคุณอังบ้างอยากจะทำอย่างเงี้ยแต่หนูต้องอยู่ในระบบหนูต้องต่อต้านหลายอย่างเหลือเกินอย่างนี้
เออปัญหาคือว่าถ้าเกิด มันอยู่ที่ความอยากในใจของเราเองไหมคะสมมุติว่าคือหนูเองก็เพิ่งมีลูก10 วันนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็พอมีลูกแล้วอ่ะชีวิตเราก็เปลี่ยนเราก็คิดว่าอยากเอาอะไรให้ดีที่สุดกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เห็นน่ะอย่างมากก็ส่วนใหญ่ที่หนูคุยกับ ส่วนมากเป็นคนอีสานนะ
อ๋อ
ที่เขาจะย้ายออกมาจากบ้านแล้วก็มาทำงานในเมืองเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวที่บ้านอะไรอย่างนี้แต่ทุกคนพูดว่าโอ้ยที่บ้านอยู่แล้วมีความสุขอากาศบริสุทธิ์
ครับ อืม อืม
ชอบอยู่ที่บ้านมากที่สุดแต่เขากลายเป็นติดอยู่ในเมือง20 ปีแล้วอยู่อย่างลำบากเลย
ติดเพื่อมาหาเงิน
ติดเพื่อมาหาเงินอย่างเดียวก็มันก็ต้องคิดว่าเราส่งลูกเข้าไปเรียนแต่มันจำเป็นไหม
อืม
มันได้คุณภาพอย่างที่คุณคาดคิดไหมจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ลูกก็ต้องลงทุนทั้งเวลาตั้งใจ ตั้งหัวคิดแล้วก็ชีวิตที่ใช้ก็ต้องใช้อยู่ในเมืองอย่างนั้นแล้วพอจบมาก็ต้องต่อแถวไปสมัครงานกับเขาแล้วก็ติดหนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตของตัวเองก็มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อลูกเราจริงไหม
อืม ใช่ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเส้นตกงานอีก
อืมนั่นแหละก็เลยคิดว่าก็แล้วแต่อังเข้าใจว่าทุกคนต้องคิดว่าเอาให้ดีที่สุดต่อครอบครัวของเราแต่ว่าเราเองอ่ะชอบแบบไหนทำไมจะเอาตรงกันข้ามให้ลูก
<chuckles> ครับ อ๋อ
ของเราก็ต้องเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราคิดว่าเออเราเชื่อว่าแบบไหนมันจะดีอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาที่ตัวเรา
กลับมาที่ตัวเราและเราก็ต้องการบ้านแบบว่าบ้านเป็นวิลล่าอยู่ในเมืองไหมหรือว่าเราอยู่แบบเนี้ยบ้านดินสบายสบายอยู่ได้ไหมก็แล้วแต่คนแต่มันก็มีข้อดีข้อเสีย
อืม อืม อยู่ได้เหมือนกัน อืม ครับ
ค่ะ
นี่คือจุดสำคัญนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนเราในการเปลี่ยนผ่านวันนี้มีโอกาสได้มาที่บ้านดินแห่งนี้ชื่ออย่างเป็นทางการจริงๆตรงนี้คืออะไรยังไงนะ
ชื่อ ASALANTA ค่ะ
ASALANTA
ค่ะ
สำหรับหลายๆคนผู้ฟังหลายๆคนสนใจอยากชอบชื่อแนววิธีความคิดอย่างนี้ของคุณอังเนี่ยจะเข้ามาเยี่ยมในเว็บเพจได้บ้างไหมหรือช่องทางอะไรยังไง
ได้ค่ะได้ทุกอย่างมีไว้ในเว็บ asalanta.com อะค่ะ
asalanta.com นะฮะหรือถ้าเกิดจะมาทางโมบายโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข
ค่ะเข้ามาดูได้ ได้ที่หมายเลข0891235656ค่ะ
อีกสักครั้งนะ
0891235656ค่ะ
นี่แหละฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสวันนี้นะครับผมปริญญาเอกนะมีโอกาสมาที่อาซา นะลันตาแห่งนี้บ้านดินศูนย์การเรียนรู้ที่นอกเหนือจากการอยู่เป็นบ้านอยู่จริงๆครับ
ลันตา ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเปิดเป็นเวิร์กช็อปที่จะถ่ายทอดความรู้ให้คนมีภูมิคุ้มกันให้เรารู้ศักยภาพว่าเราทำได้นี่ไม่ใช่เราทำไม่ได้มนุษย์เก่งอยู่แล้วทำทุกอย่างได้เขาทั้งเขายังไปได้เลยใช่ไหมเขาหายยังหายได้ใช่ไหมเพราะเรามาทำบ้านเราก็ทำได้อีกหนึ่งมุมความคิดที่ผมเชื่อว่าอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ ใช่
ความคิดบางคนก็ได้ บางคนก็ดิ้นรนอยู่ในกระแสของการทำงาน
อืม
เหนื่อยยาก ทุกคนมาในเมือง ตัวเองลำบากมากทุกๆวัน
อืม
แต่ต้องทำงานเพื่อได้เงินแล้วเงินไปให้กับทางครอบครัว นี่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจแรงหนึ่งครับ เล็กๆที่เราจะส่งต่อกัน วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนคุณอังที่ให้โอกาสผมนะฮะได้มาที่นี่นะฮะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณที่อุตส่าห์มาเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงท้ายก็เรียนเชิญบอกกล่าวกับคนที่เขาติดตามรับฟังนะฮะถ้าเกิดจะมายังไงมาได้ไหมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเชิญเลยฮะ
อ๋อค่ะก็ถ้าให้ดีที่สุดก็ให้ติดต่อมาทางอีเมลทางเว็บไซต์อะค่ะมีความรู้อะไรทุกอย่างในนั้นแล้วก็ถ้าอยากจะสนใจที่จะมาหรือว่าอยากจะขอเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ก็ทางอีเมลมันจะสะดวกที่สุดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับสามีของคุณอังด้วยนะฮะเห็นว่ามีข่าวที่จะฝากประชาสัมพันธ์แต่ยังไม่ระบุเวลานะฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะกำลัง
เรื่องของการที่จะทำ
จะจับใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะไม่รู้ไปไหนแล้วนะต้องฟังครับเดี๋ยวต้องไปตามก่อนนะเพราะว่าที่นี่ก็อยู่กันสบายๆนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณคุณอังด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ